โอ้ย โอ้ บ่มีแดดนี่บ่เข้าท่า สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน อันหาเข้ามารับชมช่องยวน ไทบ้านโคกนะครับเนาะ เอาบดส้มครับ ไข่บดส้มพี่น้อง ตะเว็นตก ลับภูแล้วเนาะ แลงว่าแล้วมา เพราะว่ามื้อเว็นผมบ่มีเวลาเนาะ เลี้ยงงัว ค่ำแล้วมา ถ้าเอามื้อสวยมันดีครับ บดส้มมันอีย่างบ่ค่อยนั่นปานใด ลงอีกแล้ว โอ้ สองฮังครับ ได้หลายเติบอยู่ มันขาวๆ นี่ผมเอาแป้งมันใส่เด้อครับ เอาแป้งมันใส่กันแม่ บ่ให้แม่เขาคาบไข่ครับ ไปไล่นะ ก็เริ่มมีเป้งแล้วเด้อครับ เริ่มมีเป้งแล้ว เพราะว่ามันเข้าเดือน 3 แล้วเนาะ นี่เอาสองฮังครับ แม่เนาะ เราสังเกตว่าอากาศมันเย็นเนาะ เพราะว่ามื้อแลงมันบ่มีแดดครับ แม่เขาอยู่นำขอบดงนะครับ บ่ยอมเดินหนี บ่ยอมหนี เกาะกลุ่มกันอยู่นำขอบ ถ้าแม่นมื้อสวยแดดฮ้อนๆ นี่แม่เขาย่างหนีออกเบิดเลยนะ บ่อยู่ซะเนี่ย เพราะว่าแดดมันฮ้อนนะ นี่บ่มีแดดเนาะ ผมเอามื้อแลง เพราะว่ามื้อเว็นได้เลี้ยงงัว บ่มีเวลา ต้องเอามื้อสวยแดดฮ้อนๆ ครับ แม่เขาย่างหนีดี นี่เขาก็ได้เคาะแล้วก็ย้ายบุ้งไปเลยเนาะ ว่าอยู่บุ้งเก่าบ่ได้ กัด แม่เขาก็เริ่มออกไปหลายแล้วเนาะ นะ เริ่มใช้ได้แล้ว รอให้เขาออกไปหลายกว่านี้ครับ เรียนนิดหน่อย ได้หยิบออก 6 โมง 21 นาทีครับ ค่ำแล้ว ก็คือปิดคลิปเลยครับพ่อแม่เนาะ อีหล่อตอนแม่เขาออกเบิดคือมืดเนาะ ภาพมันก็อีบ่งามปานใด เบิ่งบ่ชัด ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ หาอยู่หากินตามฤดูกาล แม่นแท้ให้ฮอดเดือน 4 เอานี่นะ อีได้หลายนะครับ เพราะว่ามันเป็นไข่น้อยอยู่ มีหลายเนาะ มันเป็นเปงนี่ส่วน 1 ส่วน 3 นะ ผมเบิ่งนะ เดือน 4 ของเอานี่อีหลายกว่านี้ครับ เปงอะ สำหรับคลิปนี้คืออำลาหาจากกันเลยครับ ผมยวน ไทบ้านโคก สวัสดีครับ